โอ้ย เอานี่คุณจะข้ามก็ข้ามสิยืนเบื้ออยู่ทำไม
อืม ยืนมากแล้วเหรออืมนี่
เฮ้ย โอ้โหนี่ นี่คุณคุณเป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ยฮะ
แต่เมื่อกี้คุณเกือบชนฉันนะ
คุณ คุณ คุณช่วยหุบปากของคุณแล้วก็รีบข้ามถนนไปซะ ผมต้องไปทำงานแล้วเนี่ย
แล้วไง ฉันก็มีนัดสัมภาษณ์งานเหมือนกัน แล้วฉันจะไปสัมภาษณ์แบบนี้ได้ไงฮะ
บ้าเฮ้ย นี่คุณ เอางี้ก็แล้วกันนะ คุณขึ้นรถผมไป เดี๋ยวผมพาคุณไปซื้อเสื้อใหม่โอเคไหม
<laughs> เนี่ย ฉันไม่ได้จะอยากได้อะไรจากคุณหรอกนะเพราะคุณรวย
แล้วนี่คุณจะไม่ไปสัมภาษณ์งานแล้วเหรอ คุณขึ้นรถผมไปเดี๋ยวผมพาคุณไปซื้อเสื้อใหม่ เร็วๆสิคุณ
ก็ได้
ก็ดี
ฉันรู้สึกเกลียดท่าทีจองหองของเขาที่สุด แต่หลังจากนั้นไม่นาน เราก็กลับลงเอยด้วยการจูบกันซะงั้น ฉันชื่อแพท และนี่คือเรื่องราวความรักของฉัน
คุณครับช่วยหาชุดให้ผมสักสามสี่ชุดด่วนเลยนะครับ คุณมานี่ เอ่อ คุณช่วยเลือกมาสักตัวเร็วๆเข้า เร็วๆสิคุณ
คุณ เสื้อผ้าตัวนึงอะที่ถูกที่สุดราคาตั้งสองพันเลยอะ
เออนะ ผมทำเสื้อคุณเลอะเดี๋ยวผมจัดการค่าใช้จ่ายเอง คุณรีบไปเปลี่ยนเร็วๆเข้า
โอ๊ย โอ๊ย
อะไรอีกล่ะคุณ
ก็เสื้อมันติดอะฉันเอาออกไม่ได้
ไหน มาคุณ ผมช่วย
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ ขอโทษครับ อ่ะ ได้แล้ว เอ่อ
มีอะไรหรือเปล่าคุณ
ตาคุณสวยจังเลยนะครับ
คุณว่าอะไรนะคะ
อ๋อ เปล่าครับ ไม่มีอะไรครับ คือ เรื่องวันนี้ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ คือเจ้านายผมเป็นคนที่เคี่ยวมากเลยอะ ผมเลยไม่อยากไปทำงานสายอะ
แต่อย่างน้อยคุณก็ยังมีเจ้านายนะคะ แต่ดูฉันสิ ยังตระเวนหางานไปทั่วอยู่เลย
นั่นสิ อ๋อ ขอโทษครับ ผมว่า ชุดนี้เหมาะกับคุณนะครับ
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นค่ะ
เออ เออ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ผมต้องไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวส่วนค่าเสื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากไว้กับแคชเชียร์ ผมหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะครับ ที่ไหนสักแห่ง
ฉันก็หวังว่าจะได้เจอนะคะ แต่คง ไม่ต้องเจอกันที่กลางถนนอีกนะคะ เหมือนมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้ ที่ทำให้ฉันอยากพบเขาอีก แต่ไม่คิดเลย ว่าความปรารถนาของฉันจะมาถึงเร็วขนาดนี้
แกอย่ามาแก้ตัวเลยดีกว่า ฉันไม่ฟังคำแก้ตัวอะไรของแกทั้งนั้น ยังไงมันก็ฟังไม่ขึ้น ฉันไม่สนใจหรอก
ขอโทษนะคะ ขอโทษที่ฉันมาสาย คือว่าฉัน
เออ คุณ
เอ้า คุณมาทำอะไรที่นี่
นี่เธอเข้ามาทำไม
คือฉันมาสัมภาษณ์งานนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ไงครับ ที่ทำผมมาสายเมื่อเช้าเนี่ย
อ๋อ ดีจริงๆ เธอนี่เอง เธอนี่ฉลาดมากนะ เธอไม่รู้หรอว่าเธอทำแบบนี้ไม่ช่วยทำให้เธอได้งานนะ เธอกล้าดียังไง ทำให้มือขวาของฉันมาทำงานสาย
ฮะ อะไรนะคะ
เออ ไม่ไม่ไม่นะครับ คือผมผิดเองครับ ผมเป็นคนขับรถไปชนเธอเมื่อเช้าเนี่ย
ไอ้อาร์ต แกนี่มันซื่อบื้อจริงๆ แกไม่มีไหวพริบอะไรเลย แล้วอย่างเนี้ยฉันกับพ่อจะไว้ใจให้แกมาดูแลธุรกิจได้ยังไง ส่วนเธอ ใส่เสื้อออกจะสวยหรูราคาแพง แต่ดูรองเท้าสิ กระจอก
นี่พี่ พี่อย่ามาพูดแบบนี้กับเธอนะ
แกกล้าดียังไงมาขึ้นเสียงกับฉันให้อาร์ต ในเมื่อฉันยังดำรงตำแหน่งประธานบริษัทที่นี่อยู่ ฉันจะพูดแบบนี้กับใครในบริษัทนี้ก็ได้
ฉันเข้าใจแล้วล่ะ ว่าทำไมคุณถึงบอกว่าเจ้านายของคุณน่ะเขี้ยว
ใช่ แล้วผมก็ลืมบอกคุณว่าเขาเป็นพี่ชายผมเอง
เมื่อกี้เธอบอกว่าอะไรนะ
ผมว่าเราไปกันเถอะ
เฮ้ยไอ้อาร์ตนั่นแกจะไปไหนไอ้อาร์ตกลับมาดูนี่นะ เฮ้ย
คุณคะ แล้วคุณไม่กลัวเหรอคะว่าพี่ชายของคุณอะจะเอาเรื่องไปฟ้องพ่อของคุณ
ไม่หรอกครับ เพราะว่าถ้าพี่ชายของผมทำแบบนั้นน่ะ แกก็ต้องแบกรับธุรกิจของพ่อผมทั้งหมด เฮ้ย นี่คุณรู้ไหม ว่าบางครั้งอ่ะ ผมก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่พนักงานของพี่มากกว่าเป็นน้องชายเขาอีกนะ ทุกครั้งอ่ะผมทำแต่งานแทบจะไม่มีเวลาเจอใครเลย หรือว่าได้ออกไปเดทกับใครเลยด้วยซ้ำ
โห นี่เหมือนกันกับฉันเลยนะคะ ฉันก็ไม่ค่อยมีเวลาออกไปไหนเลย ฉันต้องตระเวนหางานทำ
นั่นสินะ ผมว่าพวกเราเนี่ยทำแต่งานจนแทบไม่มีเวลาทำอะไรให้ตัวเองเลยอะ
ฉันจ้องมองใบหน้าของเขา โดยไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น ชีวิตของเราสองคนต่างกันเหลือเกิน แต่เหมือนมีอะไรบางอย่างทำให้เรารู้สึกดีเมื่อได้อยู่ด้วยกัน ฉันรู้สึกราวกับว่าเวลากำลังหยุดเดิน ขอโทษค่ะ เอ่อ ฉันขอตัวแป๊บนึงได้ไหมคะ ฮัลโหลค่ะ ใช่ค่ะ ฮะ อะไรนะคะ จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ นี่คุณ ฉันได้งานที่บริษัทคุณด้วยแหละ แต่ว่ามันจะเป็นไปได้ไงอะ เมื่อกี้พี่คุณยังไล่ฉันออกมาอยู่นี่
ก็ใช่ครับที่พี่ผมไล่คุณออกมา แต่ว่าผมเองอ่ะก็พอที่จะมีเส้นสายอยู่ในบริษัทบ้างอ่ะ เพราะฉะนั้น ยินดีด้วยนะครับ
อะไรนะคะ
เอ่อ อะไรครับ
นี่คุณทำแบบนี้ทำไมอะ
ก็ แหมคุณก็คุณอยากได้งานทำพอดีอ่ะผมก็เลย
นี่คุณสงสารฉันเหรอ
เออ มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับคุณ
นี่ฉันมีความสามารถ มีความพยายามหางานมาหกเดือน แล้วจู่ๆฉันก็เลยได้งานโดยที่ไม่ต้องสัมภาษณ์อะไรเลย ฉันไม่ต้องการความอนุเคราะห์จากใครรู้ไว้ซะด้วย
เออคุณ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  คุณครับ คือ มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับคุณ
นี่ทำไมคนรวยๆอย่างพวกคุณ ต้องคิดว่าการที่จะต้องใช้เงินใช้อำนาจแล้วมันจะแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างฮะ
คุณครับผมไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะครับ
คุณไม่ได้คิดแบบนั้น คุณบอกว่า คุณไม่เหมือนกับพี่คุณ มันไม่จริงอ่ะ คุณเองก็เหมือนกับพี่คุณนั่นแหละ ฉันอุตส่าห์ไว้ใจคุณ
เออคุณครับคุณ คุณ เออคุณผมขอร้องแหละ โอ้โถย
วันรุ่งขึ้น ฉันรู้สึกว่าฉันไม่สามารถตัดเขาออกไปจากความคิดของฉันได้เลย ฉันโกรธเขา แต่แล้วฉันก็โกรธตัวเองด้วย ที่ผลักไสเขาออกไปจากชีวิต ตอนนี้ ฉันคิดว่าคงมีกาแฟดีๆสักแก้ว ที่จะช่วยเยียวยาความรู้สึกฉันได้ แต่แล้วจู่ๆฉันก็ได้ยินเสียง
แพท เออคือ ผมไม่รู้ว่าจะไปตามหาคุณที่ไหนอะ ผมก็เลย
คุณก็เลยมาตามหาฉันที่นี่ แล้วคุณรอฉันนานแค่ไหนคะ
ก็ตั้งแต่เช้าครับ น่าจะห้าชั่วโมงแล้ว
แล้วงานคุณล่ะคะ สายป่านนี้พี่ชายคุณไม่บ่นแย่เลยเหรอคะเนี่ย
ก็หลังจากที่เราคุยกันเมื่อวานน่ะ ผมก็ตัดสินใจไปลาออกจากบริษัทแล้วล่ะครับ
ฮะ คุณว่าอะไรนะคะ ทำไมคุณถึงคิดแบบนั้นล่ะคะ
ก็ผมไม่อยากเป็นแบบพี่ชายผมอะ
มันคงผิดที่ฉันเองละค่ะ แต่ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะ
เออไม่เลยครับ ไม่หรอกครับ คือผมต้องขอบคุณคุณมากกว่านะครับ แล้วตอนเนี้ยผมอยากจะออกเดทกับผู้หญิงน่ารักน่ารักสักคนน่ะเพื่อที่จะไปใช้ชีวิตแบบคนทั่วไปอะแล้วคุณล่ะครับ มีคนในใจหรือยังครับ
ฉันจะไม่คุยเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องงานโดยที่ไม่มีกาแฟกับโดนัทหรอกนะคะ